สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ช่องเกษตรแฟมิลี่นะครับมาแนะนำต้นมอนสเตอร่านะครับ หรือบ้านเราเรียกว่าพลูฉีกหรือพลูแฉกนะครับ เป็นไม้ที่มาจาก สายพันธุ์ดั้งเดิมอยู่แถบอเมริกากลางนะครับ เป็นพืชที่ชอบ พื้นที่ป่าฝนหรือพื้นที่ดิบชื้นนะครับ มาดูลักษณะของต้นนะครับ ลำต้น มอนสเตอร่านะครับ เป็นข้อนะครับ แล้วก็ลักษณะของใบนะครับเป็นใบขนาดใหญ่นะครับ เป็นต้นไม้ที่จัดอยู่ในกลุ่มไม้เลื้อยนะครับ เป็นพืชใบเดี่ยวขนาดใหญ่นะครับ ลักษณะใบนะครับ ถ้าเป็นใบ ที่ออกมาใหม่ๆนะครับก็จะเป็น ลักษณะใบกลมโค้งนะครับ ปลายเรียวแหลมนะครับ พอลักษณะ นานๆใบเริ่มมีมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือ ต้นเริ่มโตขึ้นนะครับ ก็จะเป็นใบฉีกหรือใบ ที่เรียกว่าพลูแฉกนะครับก็จะเป็นริ้วๆออกมานะครับ ตรงกลาง ก็มีลักษณะเป็นใบที่เป็นรูนะครับ ดั้งเดิมก็เป็นต้นไม้ที่เมื่อมีลมแรงมาก็จะ ฉีกขาดนะครับ ก็มีการพัฒนาสายพันธุ์มานะครับก็เป็นการ ป้องกันกัน ต้านลมนะครับ ก็เลยมีลักษณะใบเป็นรูปฉีกนะครับรูปแฉกออกมานะครับ มาดูลักษณะของตรงกลางใบครับ เป็นกระดูกสีเขียวนะครับ ระหว่าง ขอบใบก็ มีรอยแฉกตลอดนะครับ บาง ใบก็แฉกห้าใบ ขึ้นไปนะครับ มาดูลักษณะของรูตรงกลางใบนะครับ ก็เป็นรูนะครับ สวยงามครับ ก็มีรากขึ้นตามข้อนะครับ ราก รากก็มีหน้าที่ในการหาอาหารนะครับ แล้วก็ ยึดเกาะ ถ้าเป็นวัสดุให้เกาะก็เป็นวัสดุครับถ้าเป็นต้นไม้ก็จะ เกาะตามต้นไม้ขึ้นไปนะครับ ยิ่งรากอุดมสมบูรณ์นะครับมีการหาอาหารได้ดี ก็จะมีใบใหญ่นะครับมีปุ๋ยที่เพียงพอนะครับ สารอาหารครบนะครับ ต้นมอนสเตอร่าก็จะ มีขนาดใบใหญ่ขึ้นนะครับ การปลูกก็คือชอบดินโปร่งนะครับ เช่นพวกวัสดุพวกมะพร้าวสับผสม ใบไม้ ที่ เป็นปุ๋ยใบหมักนะครับ ปุ๋ยใบไม้นะครับ ก็จะดีนะครับ ก็ มอนสเตอร่าก็ชอบความชื้นนะครับ แต่ไม่ชอบน้ำแฉะขังนะครับ อาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับ รดน้ำก็วันละครั้งถึงสองครั้งครับ หนึ่งถึงสองครั้ง ก็อยู่ที่ความ ของหน้าดิน ความชื้นของหน้าดินนะครับ ถ้ามีความชุ่มชื้นที่เพียงพอก็รดวันละครั้งก็พอนะครับ แดดนะครับ ก็ชอบแดดรำไรหรือแดดช่วงเช้านะครับ ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะ ถ้าช่วงบ่ายก็ ควรอยู่ในร่มนะครับ ถ้าปลูกไว้ในอาคารก็เช้าๆก็ให้มารับแดดสักนิดนึงนะครับ สัก สองสาม ชั่วโมงนะครับ เพื่อจะได้มีการ ผลิตอาหารของใบนะครับ ไปเลี้ยงลำต้นนะครับ ลักษณะใบออกมาใหม่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ จะเป็นถ้าใบ ลักษณะแฉกๆอย่างนี้ก็แสดงว่าลำต้น มีความสมบูรณ์ตัวเต็มที่นะครับ มีสารอาหารที่เพียงพอนะครับ การขยายพันธุ์ก็เพาะเมล็ดนะครับ หรือตัดข้อวางใบนะครับ ทุกข้อก็จะมีรากออกมา แล้วก็ค่อยๆเจริญเติบโตนะครับ ครับ ก็ขอฝากช่องเกษตร Family ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม ช่องเรามาโดยตลอดนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ